ครับมาเจอกันกับช่อง Bigbike Story นะครับผมเคโต้ผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมมาเจอพี่ก๊อฟ R6 นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ก๊อฟ R6 วันนี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งที่ว่า FC เรียกร้องกันมาเยอะนะครับ ว่าอยากฟังเสียงรอบสูง 4 สูบของตัว R6 แล้วก็ ZX25R นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้รอบค่อนข้างสูงคล้ายๆกัน เสียงก็จะเหมือน F1 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะลอง test เสียงท่อตัวต่อตัว กับ R6 และ ZX25R นะครับ ว่าเสียงตัวไหนจะเร้าใจกว่ากัน โอเคครับ
เอาคันนั้นก่อนนะ โอ้เกี่ยวกบมาเลยอ่ะ สตาร์ทเครื่องเราเนี่ย
เดินเบา ฟังเดินเบาไปก่อน ฟังเสียงเดินเบาไปก่อนแป๊บหนึ่ง
R6 เงียบไปเลยอ่ะ กิ๊บเลย นิ่มๆเลย
แล้วมาฟังเสียงกันเลยดีกว่าเพื่อน พอแล้วเพื่อนๆ ตรงนี้มันเป็นห้างเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ เกรงใจเขาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกลุ่มข่าวสุวรรณภูมิเดี๋ยวจะไม่ได้มา meeting กันที่นี่ต่อ ก็คือผมก็ขออนุญาตทางกลุ่มพี่เขาเพราะว่าต้องใช้เสียงดังนิดนึงก็ นิดหน่อยนะครับ ก็ใครที่ยังฟังไม่ถนัดก็กดครั้งที่2ดูได้นะครับ วนไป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 นะครับ ว่ามันเสียงดังจริง ๆ นะครับ ผมขออนุญาตทำแค่นิดเดียว พอได้เสียงนะครับ ก็ดูวนๆกันไปเลยครับ เพิ่มยอดวิวให้ผมก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปเสียง ZX25R กับ R6 นะครับ ที่ใช้รอบสูงพร้อมๆกัน เสียงจะเร้าใจขนาดไหนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีครับ <laughs> พี่ก๊อฟ R6 ครับผม <laughs> บ๊ายบาย